สบายดี สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง กลับมาพบพ้อกันอีกแล้วครับมื้อนี้ อยู่ในสวนสาธารณะหม่องเก่าหม่องเดิม แวะมาเก็บเอาความน่ารักของกระรอกน้อยพี่น้อง ผมมามื้อนี้รู้สึกแปลกๆหัวลมหนาวเริ่มทวนมาแล้วพี่น้อง เบิ่งใบไม้กำลังเริ่มเปลี่ยนสีพี่น้อง ออกมาช่วงบ่ายๆลมเย็นขนาดพี่น้องมื้อนี้ กระรอกน้อยลงอยู่แต่ว่าครับบ่เป็นกลุ่มเป็นก้อนครับ ผมแวะเข้ามาเล่นอยู่โซนด้านบน ด้านล่างยังบ่ได้ลงไปเลยพี่น้องมื้อนี้ กระรอกน้อยสองตัวนี่ เดี๋ยวนั่งเล่นนำเพิ่นจะเข้ากัน อันนี้มาเอาเร็ว ตัวนี้เป็นตะขี้ดื้อแท้นี่ <laughs> แล่นตะลุยตะลุยเข้ามา อันนี้มา กระรอกน้อยๆนุ่มๆหลายขนาดพี่น้องเดี๋ยวนี้ วางหนึ่งนี่ ผมมาเล่นส่วนมากเห็นแต่กระรอกเก่าๆแก่ๆพี่น้อง อันนี้เป็นกระรอกรุ่นหนุ่มรุ่น ถือว่ารุ่นน้อยนะพี่น้อง รุ่นนี้ยะ แค่แม่นอันเดียวก็ซ้ำๆกันกับ บ้านเฮานะพี่น้อง บ้านเฮาที่ผมเคยเห็นตามป่าหรือว่าตาม สวนสาธารณะก็โตประมาณนี้เนาะพี่น้อง แต่ว่าถ้าเกิดเป็นรุ่นเก่าๆแก่ๆที่ผมเคยถ่ายทำเป็นรุ่นของพวกเจ้าตุ้ยนุ้ยนะ จะใหญ่พี่น้อง ค่อนข้างใหญ่รุ่นนั้น ตัวนั้นเพิ่นได้อิหยังเพิ่นเอาอาหารไปถมไว้ กินอิ่มแล้วก็เก็บไปถม บ่รู้ว่าถมไว้ก็จักเพิ่นสิจื่อได้บ่ได้พี่น้อง มันจื่อได้ก็บ่ทันหมู่ดอก เพราะว่ากระรอกน้อยอยู่ในนี่หลายแฮงพี่น้อง เอาไปถมไว้ตัวอื่นแล่นมาติดกินเขาควัดกินคือเก่า นี่จะเป็นรุ่นแก่หน่อยหนึ่งพี่น้อง รุ่นเก่ารุ่นแก่หน่อยหนึ่งรุ่นใหญ่ แต่ว่ายังบ่ถึงว่าใหญ่สุดครับ ยังบ่สู้รุ่นเจ้าตุ้ยนุ้ยซ้ำ รุ่นของเจ้าตุ้ยนุ้ยจะใหญ่กว่านี้ครับ หัวลมหนาวเริ่มท่วนขึ้นนะพี่น้อง อากาศเย็นครับมื้อนี้ เอาเอา กำลังย่องมาบ่กัดกัน นั่งกินดีๆนั่งกินดีๆ เอานี่นั่งกินนี่ ให้ถ่ายทำคลิปงามๆด้วยนี่ บ่อยาก เป็นคนดังนำเขาบ่ อ้าวกำลังสิย่องว่าบ่กัดกันอ้าวบุญนะพี่น้องเพิ่นไล่กันขึ้นกกไม้นะเพิ่น <laughs> นี่แหละนี่แหละเป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งของพวกเขาพี่น้อง เอ้า บ่ยอมกันนะ โอ้ยนั่งกินนำกันดีๆก็บ่ได้เนาะ พอได้ภาพงามๆให้พี่ให้น้องเราเบิ่ง เอ้ากินอยู่พุ่นเจ้าอย่าเข้ามา อันนี้ก็หวง บ่อยากให้หมู่กินนำนะพี่น้อง ก็เป็นการ ชิงดีชิงเด่นกันเนาะ คันซั้นก็เอาตัวบ่รอด ธรรมดาของสัตว์ป่าพี่น้อง เบิ่งไปเบิ่งมาก็เป็นตาแพงพี่น้องเฮ็ดตะเปาะอยู่ ปานตุ๊กตา พี่น้องพี่น้องถามว่าเป็นตาอุ้มเนาะ ที่จริงก็อยากจับอยากบ่ายอยู่พี่น้องอยากจับอยากบ่ายเบิ่งอยู่แต่ว่าเพิ่น เพิ่นหั้นบ่ให้แตะเนื้อต้องโตเพิ่นจักเม็ดเลยล่ะพี่น้อง เบิ่งคือเชื่องแต่ว่าก็ จับบ่ได้ครับ เข้าใกล้เราอยู่แต่ว่า ค่อนข้างแพงโตพี่น้อง ถ้าแม่นเปรียบเทียบเราแล้วก็ส่ำ สาวขึ้นใหม่เนาะพี่น้อง มักหยอก แต่ว่าหั้นบ่ให้เราจับเราบายคือเพิ่นว่าหั้น <laughs> ต้องยอมรับในไหวพริบเขาครับพี่น้อง กระรอกน้อย ถึงว่าเขาจะมาจากธรรมชาติ แต่ว่าเขาก็มีไหวพริบ มีความสามารถอยู่กับมนุษย์เราได้ อยู่ได้แบบกลมกลืนนะพี่น้อง ที่จริงสวนสาธารณะที่ผมมาถ่ายทำคลิปวิดีโอนี่ เป็นวันหยุดหรือว่าช่วงซัมเมอร์บ่หรือว่าเป็น มื้อใดอากาศดีๆนะคนหลายพี่น้อง เพียงแต่ว่าผมมาถ่ายทำคลิปวิดีโอนะ ตอนคนหลายๆนะผมก็ถ่ายทำลำบาก เพราะว่ากระรอกน้อยเข้าใกล้บ่ได้พี่น้อง ผมก็เลย ได้แค่โอกาส เฉพาะช่วงที่คนบ่ค่อยมี มาเก็บเอาภาพความน่ารักของพวกเขานะ เบิ่งจั่งหนึ่งชีวิตของพวกเขาก็มีความสุขพี่น้อง มีแต่กินกินแล้วก็นอน อาหารก็มีคนเอามาโยนให้พี่น้อง ตาแป๋วเลยเป็น เป็นตาแพงอีหลีเด้พี่น้อง ที่จริงเราได้มาคลุกคลีมาได้ เล่นนำเพิ่นเรื่อยๆมันก็เกิดความผูกพันเนาะพี่น้อง มื้อใดบ่ได้ออกมาก็คิดฮอดอยู่เดะพี่น้อง ว่างบางเทื่อนอนตื่นขึ้นมาก็อยากแวะเข้ามาเล่นเพราะว่าได้เห็นพวกเขาแล้วก็มีความสุขนะพี่น้อง เป็นความสุขที่ออกมาจากด้านใน ที่เรารู้สึกได้ ผมก็เลยอยากแบ่งปันความสุขมาให้พี่ให้น้องเราได้เบิ่งไปนำกัน ที่จริงความสุขมันก็อยู่รอบตัวเราครับ เพียงแต่ว่าเราอาจจะมองบ่เห็น เราอาจจะมองข้ามไปนะพี่น้อง <laughs> ตา สายตาบางจั่งหนึ่งก็เป็นตาย้านบางจั่งหนึ่งก็เป็นตาขี้ดื้อนะพี่น้อง กระรอกแต่ละตนแต่ละตัวก็บ่งบอก สถานะเจ้าของอยู่เดะพี่น้องก็บ่แตกต่างจากคนเราแหล้วเนาะ <laughs> เบิ่งตัวนั้น กินอิ่มแล้วก็นอน แล่นขึ้นไปนอนเซยอยู่พู้นน่ะพี่น้อง ใช้ชีวิตมีความสุขแรง จอบท่ากินปานปลาจอบ ปานคนจอบตึกตึกปลาเนาะพี่น้อง ปานจอบบ่อน เอาลงมานี่ บ่ลงซ้ำ ห้อยหัวเบิ่งเซยยามเพิ่นอิ่ม ใส่มัดใส่เม่นเซย กินอยู่บ่ กินแล้วลงมาเอา ไป แต่เก่าผมมาโซนนี่เห็นกระรอกน้อยหลายอยู่เดะพี่น้อง แต่ว่ากระรอกน้อยส่วนมากเพิ่นจะ เพิ่นจะบ่ลงมาใกล้เราดอกพี่น้อง เพิ่นจะขี้ย้าน จะแตกต่างจากกระรอกตัวใหญ่ๆอยู่ สังเกตเบิ่ง เพิ่นก็เริ่มทำรังแล้วพี่น้อง เดี๋ยวผมสิให้เบิ่ง เริ่มเฮ็ดรังเริ่มสร้างรังใหญ่แล้วพี่น้อง โอ้ ลมหนาว ลมเย็น อากาศเย็นพี่น้อง สำหรับคนเอเชียเราเนาะ แต่ว่าคนประเทศเขาเจ้าก็ถือว่าอากาศดีเด้อพี่น้อง เย็นสบายเพิ่นก็ว่าเลย แต่ว่าผมใส่เสื้อกันหนาวแล้วครับพี่น้องตอนนี้ คนเขาเจ้ายังเสยอยู่ ยังใส่เสื้อแขนสั้นย่างเซยอยู่ สังเกตเบิ่งกระรอกน้อยลงหลายอยู่พี่น้อง เพียงแต่ว่าเราเข้าใกล้ลำบาก จุใดที่ผมเคยถ่ายทำคลิปวิดีโอจะเข้าใกล้ง่ายแน่หน่อยหนึ่งพี่น้อง แต่ว่ามันก็มี มีบางจุที่มันลงหลายๆแต่ว่าเราเข้าใกล้บ่ได้ก็มี ที่เราบ่ได้คลุกคลีนำเพิ่น อันนี้ เสียงลมอาจจะเข้าในกล้องวิดีโอหน่อยหนึ่งเด้อพี่น้อง เพราะว่าลมลมค่อนข้างแรงครับ ได้อิหยังขึ้นไปนั่งกินอยู่เทิง มาคาบเอาเม็ดถั่ว คาบเอาเม็ดถั่วก็แล่นขึ้นไปนั่งกินกดโปดอยู่ หัวลมหนาวเริ่มต้วนมาแล้วพี่น้อง เป็นจั่งใดก็ขอ มีความสุขในการรับชมวิดีโอเด้อพี่น้อง โอ้ลมดิลมดิ ใบไม้เริ่มเปลี่ยนสีแล้ว เดี๋ยวเอาไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าพี่น้อง เดี๋ยวสิขอตัวกลับเข้าบ้านก่อนลมหนาวแฮงมื้อนี้ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจครับที่แวะเข้ามาเยี่ยม เอาไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าครับผม บ๊ายบาย